พวกเราจะวิ่งไล่ล่าทะลุฝัน หากมันยังไกลก็ตั้งใจอยู่อย่างนั้น แม้ปลายขอบฟ้าแค่มีเธอกับฉัน สักวันก็ถึงจุดหมายคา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  Karnimal World คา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  Karnimal World Karnimal World 4ล้อไล่ล่าทะลุฝัน Karnimal World ตอนที่ 23 เมนูอาหารของเบคอน งำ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 
เป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ค่อยรู้รสชาติเลย ขอชิมอีกไม้แล้วกัน
เฮ้ย พอเลย นายชิมมา5 ไม้แล้วนะ
เฮ้งั้นเหรอ สงสัยกินเพลินไปหน่อย
และสรุปเป็นไงบ้าง บาร์บีคิวรสชาติใหม่ของฉัน พอใช้ได้ไหม
ก็อร่อยแล้วนะ นายเลิกเครียดได้แล้ว
จะไม่ให้เครียดได้ยังไง ในเมื่อการแข่งขันซูเปอร์เชฟ Karnimal ที่เสี่ยยูจัดใกล้จะมาถึงแล้ว โจทย์บอกให้ผู้เข้าแข่งขันนำเสนอเมนู signature ของตัวเอง แต่ฉันยังไม่มั่นใจในบาร์บีคิวรสใหม่ของตัวเองเลย นายว่า
งำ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 เอ๊ะ เยอะ
นี่
เฮ้ย ไม่นะโธ่เสียของหมด
นายช่วยตั้งใจฟังปัญหาของฉันหน่อยจะได้ไหมเนี่ย
ฉันก็ฟังอยู่นี่ไงเล่า
แล้วไหนล่ะคำแนะนำ
จะยากอะไรในเมื่อโจทย์บอกว่าให้ผู้เข้าแข่งขันนำเสนอเมนู signature ของตัวเอง นายก็แค่เลือกเมนูที่นายทำได้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
เมนูที่ทำได้ดีที่สุดงั้นหรอ
ใช่ ก็อย่างเช่น เมนูอาหารแรกที่นายหัดทำ
วันนี้ก็มีแต่ไข่อีกแล้วเหรอครับ
ใช่แล้ว พอดีว่าช่วงนี้คนส่งของลาหยุด ก็เลยยังไม่ได้เติมของนะจ๊ะ
ไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ตุ๋น ไข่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 ช่วงนี้ผมกินแต่เมนูเดิมๆมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ลองไปดูตามฉันไป น่าจะมีของสดที่ยังเหลือๆอยู่บ้าง อาจจะพอไปทำอะไรได้
เบคอน อกไก่ ชีส เนย แครอท ถั่วลันเตาเหรอ ผมเหมาหมดนี่เลยครับ รวมทั้งไข่ด้วย เอาละมาเริ่มกันเลย จะฮึฮะฮึจะอะอูระอะ ฮ่า ฟูในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูอาหารที่ทำจากของเหลือจานแรกของเชฟเบคอน ไข่กระทะเบคอนชีสย่างไฟ จะว่าไปการทำอาหารครั้งนั้นก็เป็นสิ่งที่จุดประกายให้ฉันมีความฝันอยากเป็นเชฟเลยนะ
ไข่กระทะเบคอนชีสย่างไฟงั้นเหรอ แค่ได้ยินชื่อก็อยากกินแล้ว
ดีละ งั้นในการแข่งขันทำอาหารครั้งนี้ ฉันจะส่งเมนูนี้เข้าประกวด
เยี่ยมเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ในใบสมัครเนี่ยเขาบอกว่าผู้เข้าแข่งขันต้องเป็นทีม3คนไม่ใช่เหรอ
เอ้ย และแบบนี้จะทำยังไงดี
บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันถนัดกินอย่างเดียว
นี่ฉันต้องชวดเงินรางวัล 1,000 เหรียญงั้นเหรอเนี่ย
หาเจ้า
เบาๆสิ เดี๋ยวเจ้าพวกนั้นก็ได้ยินหรอก
ไม่ทันแล้วมั้ง ออกมาเดี๋ยวนี้นะ แก๊งหมูตุ๋นฉันรู้นะว่าพวกนายแอบอยู่
โดนจับได้ซะแล้ว
ชาบูกับหมูตุ๋นจริงๆด้วย พวกนายมาแอบทำลับๆล่อๆอะไรที่นี่นะ
หรือจะมาแอบขโมยอะไรอีกแล้ว
ไม่ใช่นะไม่ใช่ วันนี้พวกฉันไม่ได้มาทำความชั่วอะไร
พวกฉันมาหาเบคอนต่างหาก
เอ๊ะ มาหาฉันเหรอ
ใช่ พวกเราสองคนมาหานาย
เดี๋ยวนะ พวกนายจะมาหาฉันอีกทำไม ทั้งที่ตอนนั้น พวกนายทิ้งฉันเอาไว้คนเดียวแท้
ๆ เบคอน เรื่องวันนั้นพวกเราขอโทษนะ ฉันรู้สึกผิดจริงๆที่ทำกับนายแบบนั้น
ฉันก็เหมือนกัน พวกเราไม่น่าทำแบบนั้นเลย ทั้งๆที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน Best friend forever แท้ๆ
เบคอน ฉันกับหมูตุ๋นสำนึกผิดแล้วจริงๆนะ นายพอจะให้อภัยพวกเราสองคนได้ไหมอ่ะ
นะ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  please
please please
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ ฉันยกโทษให้พวกนายก็ได้ ถึงยังไงที่ผ่านมาพวกนายสองคนก็ดีกับฉันมากจริง
ๆ เย้ เบคอน นายยังใจดีเหมือนเดิมเลย
แต่ บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าถึงจะยกโทษให้แล้ว แต่ฉันจะไม่กลับไปร่วมแก๊งแบดพิกกับพวกนายอีก เพราะฉันกลับตัวกลับใจเปลี่ยนมาทำมาหากินสุจริตแล้ว
พวกเรารู้อยู่แล้ว
เพราะงั้นถึงได้ตั้งใจมาหานายวันนี้ไง
เอ๊ะ พวกนายไม่ได้จะมาขอโทษเบคอนอย่างเดียวหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่จริงฉันกับหมูตุ๋นตั้งใจมาบอกเบคอนว่า พวกเราแก๊งแบดพิกเองก็กลับตัวกลับใจแล้วต่างหาก
ใช่ใช่เปลี่ยนมาเป็นกู๊ดพิกส์เพราะงั้นก็เลยอยากจะมาขอร่วมทีมแข่งซุปเปอร์เชฟ Karnimal ด้วย
หา
เดี๋ยวก่อน พวกนายทำอาหารเป็นเหรอ
ไม่เป็นหรอก แต่ของแบบนี้มันฝึกกันได้
ไม่ต้องห่วงนะเบคอน ถ้าพวกเราสามคนร่วมมือกัน ต้องชนะได้นะ
เอาไงดี
ลองให้โอกาสชาบูกับหมูตุ๋นดูอีกสักรอบสิ บางทีสองคนนั้นอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆก็ได้นะ เหมือนกับนายเมื่อตอนนั้นไง หรือถ้านายยังไม่ไว้ใจสองคนนั้นก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันไปเรียกแองกริสมาช่วย
โอเค ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะให้โอกาสชาบูกับหมูตุ๋นอีกครั้ง
นายพูดจริงเหรอเบคอน
แต่พวกนายต้องสัญญามาก่อน ว่าจะปฏิบัติตามกฎการเป็นเพื่อนที่ดีตามที่ลุงเคนเคยบอกไว้
กฎการเป็นเพื่อนที่ดีเหรอ
ใช่ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน นั่นก็คือ 1. เป็นคนดี มีคุณธรรม 2. มีความอดทน คอยรับฟังและให้คำปรึกษา และ 3. รู้จักแยกแยะถูกผิด ไม่ชักจูงเพื่อนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งหมายความว่าพวกนายจะต้องไม่กลับไปทำเรื่องไม่ดี อย่างการหลอกลวง ต้มตุ๋น และรีดทรัพย์อีก
ได้เลย พวกเราสัญญา
สัญญาแล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะ เข้าใจไหม
รับทราบ
ขอบคุณที่ให้โอกาสนะ ในการแข่งขันซุปเปอร์เชฟ Karnimal ฉันจะแสดงฝีมือให้เต็มที่เลย
แต่ก่อนหน้านั้น ฉันคงต้องขอทดสอบฝีมือพวกนายก่อน
ได้เลย ไม่มีปัญหา
ถ้างั้นมาเริ่มบททดสอบกันเลย
คานิมอลทำ
ในฐานะที่นายเป็นหัวหน้าแก๊งหมูตุ๋นฉันเลยขอใช้โอกาสนี้ทดสอบนายสักหน่อย ว่านายจำกฎการเป็นเพื่อนที่ดีได้มากแค่ไหน
นายถามมาได้เลยเบคอน ฉันเชื่อว่าฉันต้องตอบได้แน่นอน
คำถามคือ การกระทำใดต่อไปนี้ที่สอดคล้องกับกฎการเป็นเพื่อนที่ดี 3 ข้อของลุงเคน 1. แก๊ปช่วยกาโต้หลอกลวงเหยื่อทางโทรศัพท์ด้วยความเต็มใจ 2. แก๊งแม่นหอนร่วมมือร่วมใจกันเผยแพร่ข่าวเท็จ 3. ชีสหาข้อมูลเพื่อประดิษฐ์ล้อใหม่ให้วี
กฎการเป็นเพื่อนที่ดีของลุงเคนมีอยู่ข้อหนึ่งสำคัญมาก นั่นก็คือต้องรู้จักแยกแยะถูกผิด ไม่ชักจูงเพื่อนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ ข้อ 3 ชัวร์ป๊าบ
ถูกต้องนะครับ
บอกแล้วไงว่าฉันต้องตอบได้นะ
ในที่สุดเบคอนก็หาเพื่อนร่วมเข้าแข่งขันซุปเปอร์เชฟ Karnimal ได้ครบแล้ว ดูเหมือนว่าชาบูกับหมูตุ๋นจะผ่านการทดสอบของเบคอนไปได้ด้วยดี สุดท้ายแล้วการแข่งขันทำอาหารครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แก๊ง Good Pigs ของเบคอนจะเอาชนะได้หรือไม่ มาร่วมติดตามกันได้ในตอนต่อไป
Go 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 คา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  Karnimal World คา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  Karnimal World ไปด้วยกัน ไปตามฝัน ความมุ่งมั่นเรานั้นกันตัวไกล ก็ไม่กลัว เพื่อนเรานั้นไม่มัวมาท้อใจ
ไป ถึงเส้นชัย ให้ความดีในใจนั้นเป็นพลังจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ คอยจุดไฟให้เราออกเดินทาง พวกเราจะวิ่งไล่ล่าทะลุฝันหากมันยังไกลก็ตั้งใจอยู่อย่างนั้นแม้ไกลขอบฟ้าแค่มีเธอกับฉันสักวันก็ถึงจุดหมาย Karnimal World คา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  Karnimal World.